โอเคมาฮอดแล้วครับฮอดแล้วเบิ่งปลาบึก ร้อยห้าสิบห้ากิโลเนี่ยเบิ่งระยะห่างก็ก็ได้ เนื่องจากมันตอนกลางคืน เอ้ไม่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งนี่เบิ่งระยะห่างห่างกับพ่อนี่นี่ร้อยห้าสิบห้ากิโล นี่ปลาบึก บึกแท้ได้นี่ นี่ แต่ต้องเราต้อง ปาดออกเพราะว่า กว่าจะถึงร้านอาหารมันสิ มันสิเน่าก่อนมันโตมันใหญ่แฮง อืมนี่เบิ่งเบิ่งระยะ เนี่ย เบิ่งระดูระยะหาง โตใหญ่แฮง ก็พอแล้วนอนฟอไว้ถาเลย <coughs> อืม โอ้ ยากตอนซับแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อืม ร้อยห้าสิบห้ากิโล โอเคเนี่ยมาถึงแล้ว อ่าพิกัดมาถึงแล้วนี่รถถังมาแล้วเรียบร้อย ขับมาถึงแล้วขับมาถึงแล้ว อืม เอาเบิ่งจังซี่ก็ได้แนว อ่าเบิ่งหลังรถ ใหญ่บ่ อืม โอ้ ตัวไปเอะเลย เดี๋ยวสิซับแล้วเอาขึ้นได้ไหมซับเอาครึ่งหนึ่งเอาขึ้น โอเค